กด play เลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะส่งคำเชิญเพื่อไปเนาะ ส่งใบเชิญเลยค่ะ กดมาที่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่งคำเชิญไปเลย ตึ้มตึ้มแค่นี้ทุกคน ก็ไม่ง่ายไม่ยากนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเพื่อนเราค่ะ นี่ค่ะ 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 เดี๋ยวเราขอเลือกรถก่อนเลยเนาะ รถจักรยาน
ใกล้เสร็จแล้วเหลือเหลือไม่กี่บรรทัด
อยู่ด้านหน้า
อัดคลิปใหม่ก่อน ขี้เกียจแล้ว กด คลิปที่สองไม่เป็นไร
โอ้ตกใจ
โอ้ยมีจะกิ้งอะไรมาตรงนี้เนี่ย โอ้ย โอ้ย ไม่เคยยกออกไป เอ้
บีมมาหาบ้านกัน
ย อะไรเนี่ย
บีมตามเรามา
ทำให้มันโตเสร็จจ้า
ตามมาบีม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะตามเพื่อนไป
กาโต้ยังไม่ได้เข้ามาเพราะกาโต้ยังทำการบ้านไม่เสร็จ นี่อะทุกคน นี่ก็จะเป็นแมปมูพิเวนนะคะทุกคน ก็สามารถดาวน์โหลด Roblox ได้นะคะทุกคน Roblox เนี่ยคะโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ Android แล้วก็ iOS นะคะทุกคน Android แล้วก็ iOS ด้วยนะ ทุกคนก็แบบว่า
ทั้ง iOS Android โหลดในคอมได้แต่ไม่รู้ว่าโหลดใน
ก็คือ Roblox นะคะ พิมพ์ไปเลย Roblox ภาษาไทยได้เลยนะคะ
เกมซ่อนแอบห้ามเริ่มต้นเพราะผู้เล่นยังไม่ครบ
และจะบอกว่านะคะทุกคน Roblox นี่คือแบบหาโหลดได้ง่ายๆมากเลยค่ะ ในคอมก็หาใน Google ได้ค่ะ แล้วก็เข้าไปพิมพ์ <coughs> Roblox ได้เลยเนาะ เราก็คือในโทรศัพท์ก็โหลดได้เลยค่ะ Android แล้วก็ iOS เลย คนที่ใช้เป็น Samsung Vivo คนที่ใช้ iPhone ก็ไม่ต้องกังวลไป มีหมดทุกอย่างค่ะ Free Fire ก็เช่นเดียวกันเนาะ Free Fire ก็ Android แล้วก็ iOS ค่ะ สองอย่างเลย Free Fire
อาร์ โอ วี ก็เช่นกัน
อาร์ โอ วี นะคะ เขาออกแบบมาให้เพื่อแบบเล่นในโทรศัพท์ โดยเฉพาะเนาะค่ะ เราก็เลยยังแบบ ไม่ค่อยได้สงสัยอะไร บีมเล่นซ่อนแอบบ้านบีมก่อน บีมเป็นคนหา
การ์ตูนอะพูดทีหลัง
จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราบีมนับเลย
แล้วก็จะไป นี้เราเล่นซ่อนแอบ
ต่อจากนี้จะเป็นการเล่นซ่อนแอบนะคะทุกคน โอเคบีมหาได้เลยหาได้
ไปไป ไปหาข้างล่างก่อนนะ ห้องนี้มีหรือเปล่า ห้องนี้ไม่มีนะคะทุกคนแล้วก็
ตรงนี้นะคะ แอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าเนาะ
ไม่มีคนนะคะแล้วก็จะหาแบบละเอียดละเอียดเนาะ โอเคไม่เจอโอเคไปกัน ขึ้นห้องกันเลยทุกคน สาม
คือตัวล่ม
เปิดได้ เออมาเล่นกันได้นะคะเพราะ มันสนุกมากมากมากเราหา
map Move Heaven นะคะทุกคนเล่นแบบไม่มีวันเบื่อเลยก็พูดง่ายๆเนาะเพราะว่าตัว map มันใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ลุ้นมากเลยว่าเพื่อนจะเจอไหม
จริงๆ โอเค ห้องนี้ไม่มีคน ห้องนี้สิ ห้องนี้ก็ไม่มีคนไปแอบที่ไหนกันวันนี้ ถ้ามันมีคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะคะ ไม่มีคำหยาบเลย
เจ๋วอะทุกคนเจ๋ว
อย่าแบบว่าตัว
เจ๋วเลยที่แอบนี้เจ๋วมากเพื่อนยังไม่เข้ามาเลย
โอเคแล้วก็จะออกห้องนี้นะคะเพราะห้องนี้ไม่มีคนเลย ไม่เจอ เจอแล้ว
นี่
หาไม่เจอแล้วกระโดดออก
เรามีต้องทำไง ทั้งหมดทั้งหมดนี้ นี่ครับทั้งหมดนี้มีจับมือหน่อยได้ไหม
โง่
เนี่ยเนี่ยมีมีครับทั้งหมดนี้มีจับมือหน่อยได้ไหมอ่ะมี
ต่อไปไปแอบบ้านเราปะ
แม่ มีครับมี
โค เราขอเปิด
มีครับ
ก่อนโอเค
ทั้งหมด
เปิดบ้านเรา
มีครับทำไมไม่รู้อ่ะ มีครับ นี่ มีครับ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวมีสอนนะ
เดี๋ยวเราจะออกไปนับข้างนอกนะ เราจะออกตัวตอน
โอเค
ไปรอเราไปรอรับที่จุดเริ่มต้น
เอิ่มบ่ายโมงเนาะ มารอเวลา
เนี่ย
โอเคค่ะ มารอเวลากันดีกว่า บีมแอบเสร็จหรือยัง
แล้วดูข้างล่างหนึ่งนะ
โอเค
เนี่ย ดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้
เขาบอกให้เราดูข้างล่างก่อน แล้วก็จะดูข้างล่างก่อนเนาะ ตรงนี้ข้างหน้าบ้านไม่มีเนาะทุกคน
เพราะหัว
มาดูห้องนี้กัน ห้องนี้ ปล่อยไปเถอะ ไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะทุกคนแบบเลยนะคะอย่าพูดไปเลยนะ
ห้องนี้ ไม่มี ชั้นล่างไม่มีนะคะทุกคน
ตื่นตกใจนะคะ ไม่เป็นไรนะก็ยังถึงว่าใจ เงียบเงียบนี่มีอะไร เงียบเงียบเงียบ
มี
อะไร
มี เพื่อนหนูอัดคลิปอยู่ เพื่อนหายทุกคน โป้งบีม
ไป
เดี๋ยวเราว่าไปขับรถเล่นกัน
ไป อัน
เล่นซ่อนแอบในเมืองนะต่อไป
เฮ้ยยังไม่ได้เล่นซ่อนแอบในบ้านเราเลย
ก็กาโต้ชักช้า
โอ้ยอะไรเนี่ย
มาบีม เดี๋ยวเราจะเป็นคนหาเอง
โอ้
บีมไปแอบเลย
ย
แอบในเมืองเลยนะบีม มีเวลาแอบประมาณถึงตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นห้าสิบนะคะทุกคน
โต้ใช่ไหมกระโต้เนี่ยเสื้อขาวเนี่ย ไม่ใช่ของ
ไม่ได้เจไม่ยอมลง
โต้ใส่เสื้อดำ
ก็น้องชักช้า
อะไรนะ
มัวแต่โวยวาย
อ่า
ก็ดูเจ๊ดิ
เรากำลังไปกัน
เล่นด่านอะไรก็ไม่หรอก
อย่าพยายามไป
ไม่ต้องมาตบมือยืนจ่อยอยู่งั้นแหละ
ไหน
บีมแอบเสร็จยัง
ยัง อยากแอบในห้องลับแป๊บนึงดิ
โทรศัพท์อยู่ไหน
เข้าใจไหมว่าอยากแอบในห้องลับ
โอ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะเอ้ย
แล้วโต้ทำเสร็จหรือยัง
ดินสออยู่ไหน
โอเคเราแอบเสร็จแล้ว
โอเค งั้นเราไปหากันเลยค่ะทุกคนไป
ดินสออยู่ไหนเนี่ย
ในเมืองเลยนะทุกคน คือมันเป็นแบบร้านไร่
ใช่แล้วลูกโป่ง
ไปอาบน้ำไป
โอ้ยก็ยัง
เราก็ ขยับขยับ
กระโตก็หนูเขียนของหนูเองเอาไปไว้ไหนอะลูก
ดินสอ
ก็เขียนอยู่กับมือแล้วหายไปไหน
ไอ้ หนู หาย
นี่ไง
ที่เดียว
อันนี้คือมาอยู่ที่จุดเริ่มต้น
น่าเขียนแค่นั้นก็จบแล้วเนี่ย
จุดที่เราเกิดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้อัดมา สิบสาม นาทีแล้วค่ะ
โทรศัพท์ใช้ไหมลูก
ใช้อยู่ค่ะ คุยกับเพื่อนอยู่ค่ะ ใช้จนกว่าจะอัดคลิปเสร็จหมด
นะ
ใช้จนกว่าจะอัดคลิปเสร็จ สองคลิป ก็ใช้ราวๆประมาณสองชั่วโมง อะไรอะ คลิปหนึ่งถ้าสั้นสุดก็ได้ประมาณ สี่สิบ กว่านาที ต้องการให้คนดูเขาได้ดูนานๆเหมือนดูซีรีส์ เรามาดูตรงนี้เป็นโรงหนังนะ
ทำดีๆโตโต้แม่ไม่ได้เขียนขึ้นไปแบบนั้นสักหน่อยโตโต้ก็เห็น
นี่เรา
นะ
ขยับมา
อ่านเสร็จแล้วลบออกด้วยนะรู้ป่ะ
โตโต้ทำได้ โตโต้ทำได้แม่ไม่ได้เขียนอย่างนั้น
อะไรหนูอ่านในเครื่องหนู
อ่า
และเนี่ยเครื่องย่าหนูใช้คุยกับเพื่อน
นี่แล้วขึ้นเล็กๆอย่างเงี้ยแค่นี้ก็จบ
อ๋อ
อืมทำไม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
คือตอนนี้หาเพื่อนไม่เจอเลยทุกคน มาดูในร้านอาหารกันดีกว่าค่ะ
โอเคเราก็จะนั่ง
เดี๋ยวจะ
ไม่มีอ่ะทุก
ไม่ต้องจับเราแค่นี้ก็หมดแล้วเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย
ตัวทำไม อยาก
คือปัญหา
เออ
ทำไม
ตกมาใส่โทรศัพท์
เขาเขียนได้อะเนี่ย
เฮ้ย
เอา
คือตอนนี้
ทำไมหมายถึงอยาก
หาไม่เจอนะ
อยาก
ไปดูห้องอื่นกันเดี๋ยว
โอเค
แม่จะรู้ทำไมหนู
ก็มันอีก
ติดอ่ะ
ถ้าเป็นเสียง
จะขึ้นไปบนนี้ทำไม
ตาย ติด
ก็คือคนส่งส่งข้อความมา
เอาไหม
หัวเล็กแค่นั้นเองแต่ตัวไม่ได้เล็ก
หาเราอันนี้เรา
ไม่มีหาง
มืดอะแบบ
เครื่องบินกัน
มืดมืด
มันชอช้างมันต้องมีหางเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันต้องมีหาง
ต่อไปเราจะไปดูในเครื่องบินกันนะคะทุกคน
ทำไมอันนี้ ทำไมอันนี้
เฮ้ยห้องรับ
มานั่งเขียนตรงนี้
ห้องรับ
อันนี้นะ
โคตรทีดีเลย
มา นั่งเขียนโต๊ะ
เดี๋ยวมันจะอุ้ย Roblox ก็โหลดได้ทั้ง
อันนี้เรา
Android แล้วก็ iOS นะคะทุกคน ไม่ต้องถามว่า
การ์ตูนเงียบ
โอ้ย
เป็นวัน
อย่าจะ
เราอะเงียบสุดชีวิตแล้วบีม แต่ว่ากาโต้อะ
ก็ที่แบบนี้ นี่เราลง คลิปนะ ลงเผื่อพรุ่งนี้ด้วยแล้วก็
เยอะเยอะมาแล้ว
เดี๋ยวสิ
เราจะ
เอาแก้วน้ำไปไว้ตรงนู้น
อาจ
ไม่เอา
ทุกคนคะ
จะ
เอาไปไว้ตรงที่เทนมอะค่ะ
ตัว Roblox นะสามารถโหลดได้ทั้ง Android และ L O S เลย
N
L O S บีมเราขอคำใบ้
N
นี่ทิ้งนะ
ค่ะ
ห้องรับ มืด
ห้องลับมืดๆเหรอ
เป็นบ้านของเรา
ห้องลับมืดๆแล้วต้องมีไฟละ
เอามานั่งเขียน อะไรเนี่ยขยะเหรอ
ที่สองจะยาวกว่า
ค่ะ
แหม
ที่หนึ่งนะทุกคน
กินเนี่ยยังขี้เกียจเอาไปทิ้งอีกนะ
ถ้ามันผิดพลาด
พ่อเจมส์ยมบอกกับโต
ก็กระโต้แหละ
ต้องมาเกี่ยงกันเลยทั้งคู่ เอามาเร็ว
ห้องลับมืดๆ
เนี่ยอยู่ที่มืดๆอ่ะการ์ตูน
โป้งบีม
ออก
ต่อไปตาเราแอบ
ขี้เกียจหาแล้วไปเดินเล่น
เอามานั่ง
เปลี่ยนด่านเหรอ
ไปเดินเล่น ไม่ไปเดินเล่นแถวนี้กัน
นั่งครับ
นี่ทุกคนเราต้องเอารถไปล้าง
โอ้ยทำโซซ้างอยู่เลย
นี่ไง โอ้ยโอ้ยอะไร
เติมน้ำมัน
โอ้ยย่าจะปิด
เล่นกัน
เติมน้ำมันก่อน
ไปตัดคลิปกัน
ฮะ
จะมาห่อเดี๋ยวก็จะเฮ้ยให้เดี๋ยวก็ห่อห่อ
เล่น แบบ
ไปไหนนะ
จับมันสอนดิเร็ว
ตอนนี้ขอ bye bye นะคะขอลาก่อนก็คือ bye bye
ๆเอาไม้เลย เขียน
คลิป
ตอนนี้เพื่อนเราก็ทำการจบคลิปเรียบร้อย
พูดดี
แต่เรายังไม่จบค่ะ จะทำเป็นซีรีส์เกาหลีเลย บีมต่อไปเรามาทำละครกันไหม
อืม
เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่า
วันนี้ขอเป็น
อืม
เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่า
คน
เออ
พรุ่งนี้ค่อยทำคลิป
สวัสดี เพียงเท่านี้นะคะทุกคนวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้
อืม
ขอตัวลาไปก่อนนะคะมีสองคลิปที่
เอามา จับดี
ยังไม่ทันได้เล่นเลย
ตามจะลงนะ
ๆอืม
โอเค เดี๋ยวเล่น
เล่นทั้งวัน
แล้วตู้ยังไม่ได้
เกม
เอาล่ะทุกคนงั้นเราก็ต้อง
เล่นอะไรเลยแล้วตู้ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยดูแต่ YouTube
เดี๋ยวพี่ก็เข้ามาอีกเขาไปทำการบ้านก่อน
ไม่ใช่เขาจะไปตัดต่อคลิป
คิดเราไป
งั้นก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ
โอ้ยต้องลงอันนี้สอง
ไม่ทำให้
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็
ซอสสวย
ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะลงสองคลิปไม่ต้องเป็นห่วงค่ะทุกคน ก็ เดี๋ยวจะพาไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
จะรับโทรศัพท์